สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการนี้รายการเดิมครับ Your TV นั่นเอง และตอนนี้คุณก็อยู่กับผมครับ พัตโตะนั่นเองครับ รายการของเรานะครับคือรายการที่พร้อมจะเป็นเวทีเปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนได้มาโชว์ความสามารถผลงานรวมถึงไลฟ์สไตล์เท่ๆเก๋ๆด้วยนะครับ วันนี้แน่นอนครับว่าผมมีอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งบุคคลที่มีความสามารถมากๆ หลายๆคนนะครับเรียนนิเทศศาสตร์ เรียนวารสารศาสตร์เนี่ยเพราะมีความรู้สึกว่าอยากจะทำในสิ่งที่อยากทำไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิง เรื่องของการทำนิตยสาร ข้อมูลข่าวสารหรือการ PR อะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่จะมีสักกี่คนเชียวครับที่ลงมือทำจริง ๆ แล้วก็เสาะหาแสวงหาตามความฝันนั้นไปเรื่อยๆ อย่างเช่นคนนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้แนะนำตัวกันก่อนเลยก็แล้วกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจานะคะรวิการเดชดีค่ะ ปัจจุบันเป็นนิสิตชั้นปีที่ 4 คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
สะฉานมากๆนะครับจ๊ะครับจ๊ะเนี่ยเรียนนิเทศศาสตร์มา
<laughs>
4 ปีแล้วถูกไหม
ค่ะ
ถามเหตุผลสั้นๆก่อนทำไมถึงเลือกเรียนนิเทศศาสตร์
คือจริงๆแล้วเนี่ยสนใจทางด้านเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนนะคะ อยากทำงานด้านข่าวด้านข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามาเรียนทางด้านนิเทศศาสตร์เนี่ยเราจะได้มีโอกาสพัฒนาทักษะ
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นการด้านเนื้อหาหรือว่าด้านเทคนิคด้วยอะค่ะ
อือหือ
ก็เลยอยากมาทำด้านนี้ค่ะ
กับผมสั้นๆง่ายๆนะไม่มีอะไรมากถูกไหมเป็นความฝันหนึ่งในวัยเด็ก่ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช เป็นแบบความสนใจของเราอยู่แล้วด้วยค่ะอืม
เออ นี่แหละฮะคือจ๊ะคนนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นคนที่ลงมือทำจริงๆ แต่อะไรบ้างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับจ๊ะครับ
อืม
คือผมเชิญจ๊ะมาในวันนี้เนี่ยนะครับเพราะว่า จ๊ะรู้อยู่แล้วแหละว่าจ๊ะทำอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นอยากให้จ๊ะบอกเพื่อนๆหน่อยว่า รายการแรกเลยที่จ๊ะอยากจะนำเสนอวันนี้
อืม
ผลงานนั้นคืออะไรฮะ
ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าโครงการทูตไบเออร์เพื่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
อือฮึ
ซึ่งโครงการนี้เป็นอาจจะคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเรียนนิเทศศาสตร์แต่ทำไมถึงไปทำเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม
ดูเป็นวิทยาศาสตร์นะ
ใช่ค่ะดูเป็นโครงการเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอาศาสตร์ของนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยมาใช้โดยเฉพาะด้านสื่อสารมวลชนก็คือสมมุติว่าเราอยากจะทำข่าวเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมอะค่ะแค่ทำข่าวคิดประเด็นข่าวอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอต้องมีความรู้บ้างแล้วก็การที่เราได้ลงมือทำกับโครงการนี้นะคะก็คือทำให้เราได้ไปรู้จักเพื่อนๆที่เรียนมาได้โดยตรงเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเราก็จะได้ connection ทางด้านนี้ด้วยหรือว่าการที่เราลงไปทำแลบหรือว่าไปดูโครงการสิ่งแวดล้อมด้วยกันเนี่ยก็ทำให้เราได้รับประสบการณ์โดยตรงเองแล้วเวลาเราเขียนข่าวหรือว่าเราเอามานำเสนอเพื่อเชิญชวนหรือว่านำเสนอข้อมูลให้กับคนทั่วไปเนี่ยมันก็เขียนได้แบบลึกซึ้งกว่าแล้วก็เข้าใจมากกว่าด้วยอะค่ะก็เลยสนใจด้านนี้ใช่
อือฮึ ครับ อา ครับผม อ้อ อือฮึ อือฮึ ครับผมแล้วโครงการนี้นี่ไม่ธรรมดานะเพราะว่าจากทั้งประเทศไม่ได้ว่าทุกคนจะไปได้ถูกไหม
ค่ะ
ประเทศไทยไปทั้งหมดกี่คน
ตอนนั้นก็คือโครงการนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาจะมีกันทุกปีอะค่ะแล้วก็เขาจะคัดก่อนประมาณ40
อะฮะ
คนเพื่อมาเป็นทูตไบเออร์แต่ละปีแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีโครงการทูตไบเออร์ในประเทศต่างๆทั่วโลกเลยด้วยแล้วเขาก็จะคัดตัวแทนประเทศประเทศละ
ครับผม อือฮึ
3-5 คนค่ะของประเทศไทยเนี่ยจะมี 5 คนทุกปีใช่แล้วก็จาก็ได้รับโอกาสให้เป็นหนึ่งใน 5 คนใช่ซึ่งทุกปีเนี่ยก็จะไปช่วงนี้แหละค่ะช่วงเดือนพฤศจิกา
อา เป็น 1ใน5 นั้น อือฮึ อันนี้คือไปดูงานที่ไหนนะครับ
ไปดูงานที่ประเทศเยอรมนีค่ะ
ไปศึกษาเลยว่าการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงที่นั่น
ใช่ค่ะ เข้าไปดูในระบบโรงงานระบบการบำบัดสิ่งแวดล้อมบำบัดน้ำบำบัดอากาศของเยอรมนีเป็นยังไงไปทั้งหมด
ถูกไหม
7 วัน แล้วก็ไปอยู่ร่วมกับเพื่อนๆที่เป็นเยาวชนด้วยกันเนี่ยจาก 19 ประเทศทั่วโลกเลย
โอ้โฮเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะกับโครงการที่บางคนอาจจะมองว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเด็กนิเทศเลยนะแต่จ๊ะก็เลือกไปตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ตอนนั้นอยู่ปี3 ค่ะ
ถูกไหมตอนนั้นคือปีอะไรครับ ปี 3ประมาณปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมตอนนี้ปี4นี่คือ1โครงการแรกที่ได้รู้จักจ๊ะไปแล้วเอาล่ะมาดูโครงการที่2กันบ้างโอ้โฮไล่มาเลยนะเป็นหางว่าวเลย
ใช่ อืม อ๋อ ก็คือพอหลังจากนั้นนะคะก็มีโอกาสได้สมัครโครงการของทาง True Vision ชื่อว่า The Future Journalist Award ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นโครงการที่ตรงกับสายที่เรียนแล้ว
ครับผม
เพราะว่าจะเรียนทางด้านสื่อสารมวลชนแล้วก็เน้นการทำงานข่าว
ครับผม
ซึ่งโครงการนี้ก็จะเปิดโอกาสให้กับนิสิตนักศึกษาที่อยู่ชั้นปีที่ 3 ปีที่ 4 คณะนิเทศศาสตร์ทั่วประเทศเลยเนี่ยได้มาสอบวัดความรู้แล้วก็ทำงานด้านข่าวก็จะสอบจากเริ่มจากข้อเขียนก่อนก็จะมีแบบสอบวัดประเด็นข่าวสอบความรู้ทั่วไปสอบจับประเด็นข่าวภาษาอังกฤษภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะคัดเหลือ
อือฮึ ครับ
30 คนเข้ามาอบรมเป็นเวลาทั้งหมด 3 วันก็เป็นอีกโครงการที่ดีตรงที่เขาจะมีวิทยากรจากสายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าววิทยุข่าวโทรทัศน์หรือว่าข่าวจากสื่อออนไลน์เนี่ยมาอบรมแล้วก็ฝึกให้เราเนี่ยได้ลงทำข่าวจริงด้วยใช่
อือฮึ นี่ก็คือจะได้เข้าไปร่วมอบรม
ใช่ค่ะ
กับ สมาชิกจากทั้งประเทศไทยประมาณเท่าไรครับตอนนั้น
ใช่ตอนนั้นเหลือ30คนสุดท้ายค่ะ
30คนใช่ไหมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำข่าวได้เรียนรู้เกี่ยว่กับการทำสกู๊ปทั้งหลายแหล่
ใช ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นจาก30คนแล้ว
30 คนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการ present งานกลุ่มก่อนที่เป็นทำสกู๊ปเสร็จแล้วก็จะมีสอบรอบ2ค่ะรอบนี้เนี่ยจะคัดใช่ค่ะเป็นการสอบข้อเขียน
ครับผม มีสอบอีกเหรอ
ก็คือจะให้เอาข่าวที่เราทำเนี่ยมาเขียนใหม่เป็นภาษาอังกฤษ
โอ้
ใช่แต่ว่านี้จะสอบเดี่ยวแล้ว
เพราะว่านี้มันมีโครงการเกี่ยวเนื่องกับ BBC ด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องมีโอกาสไปฝึกงานกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องภาษาเนี่ยค่อนข้างสำคัญนิดนึงแล้วก็จะมีการสอบจับประเด็นข่าวเหมือนเดิมแล้วก็จะมีคลิปข่าวจาก
ครับ อือฮึ
BBC มาให้เราดูและให้เราแบบจับใจความ
อะฮะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
ใช่ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเป็นข่าวที่ออกอากาศจริงซึ่งตอนนั้นของจาเนี่ยได้แบบมีข่าวโอบามากับข่าวหุ้นอะไรเงี้ยภาษาก็จะยากมาก
อือฮึ ครับ อัปเดตร้อนๆเลยนะเออ
ใช่ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบ มีนโยบายเศรษฐกิจใหม่ของทางสหรัฐอะไรเงี้ยค่ะปีที่แล้วช่วงกุมภาอะไรเงี้ย
อือฮึ ครับ
ก็จะแบบ ก็ค่อนข้างยากแต่ว่าเขาก็จะคัดจากรอบนั้นเนี่ยเหลือ10คนอีกยังไม่หมดค่ะ10คนเนี่ยเอาไปสัมภาษณ์เดี่ยวอีก
อะฮะ นี่คือยังไม่จบใช่ไหม
ยังไม่จบค่ะก็คือคัดเข้มข้นมากคือ10 คนนี้เอาไปสัมภาษณ์เดี่ยว
เออ เดี๋ยวนะจะให้ผมเดานี่แปลว่าโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การคัดเลือกมาอบรมแล้วล่ะ
ใช่คือคัดเพื่อจะแบบปั้นนักข่าวด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยนิสิตนักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสไปฝึกงานกับสำนักข่าวระดับโลกอย่าง
ถูกไหม อือฮึ ครับ
BBC World News ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเลยทีเดียวใช่
นะครับ
ก็แรกเริ่มก่อนเนี่ยพอได้รางวัลแล้วเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการให้ไปฝึกงานกับช่องข่าว
อืม
TNN ซึ่งเป็นแบบผู้จัดก่อน
อือฮึ
เพื่อจะให้เราแบบมีทักษะกระบวนการทำข่าวโทรทัศน์เพราะอย่างจ้าเนี่ยเรียนมาทางด้านวารสารสนเทศก็จะเน้นข่าวหนังสือพิมพ์กับข่าวออนไลน์เป็นหลักแต่ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้
อาใช่ๆๆ
concept ในเรื่องของการคิดประเด็นข่าวการรู้จักเขียนข่าวมาแต่ว่าในด้านของขั้นตอนการตัดต่อการเลือกภาพลำดับภาพหรือว่าลักษณะคำบรรยายข่าวข่าวโทรทัศน์กับข่าววิทยุหรือว่าข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปอีกพอเราไปฝึกงานตรงนี้ก่อนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเตรียมพร้อมเราว่าอ๋อถ้าเป็นทีวีนะเราต้องนึกถึงภาพด้วยนึกถึง
อืม ครับ
การเรียงลำด
อั
บเหตุการณ์ข่าวจะสรุปยังไงให้น่าสนใจดึงยังไงให้น่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะก็ท้าทายแล้วก็ค่อนข้างแตกต่างกับข่าวหนังสือพิมพ์
ืมครับผม ซึ่งมันจะต้องมีภาพมีคลิปมาประกอบด้วย
ใช่ค่ะใช่เราต้องนึกถึงแหล่งข่าวแบบสมมติเมื่อก่อนจะทำหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยก็คือแบบอาจจะแค่โทรไปสัมภาษณ์แล้วก็พิมพ์เองได้แต่ว่าพอเป็นโทรทัศน์เนี่ยเราต้องมีทั้งภาพมีทั้งเสียงมีทั้งหน้ามีอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะยากขึ้นไปอีกลำดับ
อือฮึ อา มีขึ้นเอฟเฟกต์ขึ้นคำพูดบรรยายด้ว่ยใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะการฝึกกับเขาก่อน1เดือนครึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบการเตรียมความพร้อมส่วนระหว่างนั้นเราก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยเพราะว่าภาษาข่าวกับภาษาที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยก็เป็นภาษาคนละแบบกันอีกเพราะว่าบางทีเราแบบพูดภาษาอังกฤษได้แต่ภาษาที่ใช้ในการเขียนข่าวเนี่ย
ครับผม ไปอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาต่างประเทศนี่ไม่รู้เรื่องนะหลายๆคนอะฮะ
ใช่ก็มีใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีศัพท์เฉพาะก็เหมือนบ้านเราที่แบบหนังสือพิมพ์ก็จะแบบภาษาที่เขียนก็จะค่อนข้างทางการ
อาตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่น
ก็อาจจะเช่นแบบปกติเราก็จะไม่มาพูดกันว่าแบบ แชมป์อีกแล้วหรือจะพูดกันแบบแนวว่าแบบดับอนาถตายสยองหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่มี
อาผีแดงถล่มอะไรงี้ไม่มีนะ
เออใช่ใช่ก็จะแบบเป็นของภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันเราก็ต้องไปฝึกเพราะว่าพอเราไปที่นู่นเนี่ยเราต้องไปเขียนข่าวจริงค่ะพอไปที่นู่นเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด3สัปดาห์แบ่งออกเป็น2คอร์ส
อืม ครับ ไปอยู่ลอนดอน3 สัปดาห์
3 สัปดาห์ค่ะไปอยู่ใจกลางเมืองเลยตรงนี้นี่แทบจะไม่เสียเลยอะค่ะคือทางโครงการเนี่ยค่อนข้างจะ
เสียค่าใช้จ่ายไหมตอนนั้น อะฮะ
สนับสนุนมากก็คือใช่ค่ะหาที่อยู่ให้ซึ่งที่อยู่ก็แบบสบายมากคืออยู่แบบเป็นบ้านพักของพนักงาน
ดูแลเราหมดเลย
BBC
แปลว่าใกล้ที่ทำงานมาก
ใช่ก็จริงๆก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นแต่ด้วยความที่ลอนดอนมันเดินทางค่อนข้างสะดวกอะค่ะเพราะว่าจะมีรถไฟฟ้าใต้ดินตลอดเวลา
ครับ อา อะฮะๆ
ใช่ค่ะก็คือไปอยู่แบบคือถ้าไปแบบไปเที่ยวเองอะไรเงี้ยจะไปอยู่ที่นั่นไม่ได้เลยเพราะว่าเขาสงวนไว้สำหรับ BBC ก็ถือว่าแบบเป็นเกียรติของชีวิตมาก
นี่เป็นอาชีพที่โอ้โฮดังนะไม่มีใครไม่รู้จัก BBC ถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วแบบเหมือนกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเราได้ไปอยู่ที่
อะฮะ
BBC World News คือแบบมันเป็นเหมือนความฝันมากเลยค่ะคือแบบ
ใช่เป็นหนึ่งใน นั้นน่ะเออ ครับ
เราเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงพอเราไปอยู่เนี่ยก็อยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ2สัปดาห์แรกเนี่ยจะเป็นคอร์สวิทยุแล้วเราก็ตรงนั้นเราได้ไปเรียนค่ะแต่ว่าเราก็ได้ทำจริงๆด้วยเพราะว่าที่
ทำอะไรบ้างตอนนั้น
BBC เนี่ยนักข่าวทุกคนก่อนที่จะเป็นนักข่าวอะต้องผ่านคอร์สนี้มาก่อน
อือฮึ
มันคือคอร์สที่ฝึกเพื่อให้เราเป็นนักข่าวของ BBC คือเขาจะสอนระเบียบการเพราะว่าการทำงานแต่ละองค์กรข่าวก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันเขาก็จะอบรมเราก่อนว่า BBC ทำอย่างนี้นะก็จะแบบ
อือฮึ
ต้องมีแหล่งข่าว2แหล่งก่อนนะอย่าง
อา
confirm ว่าถึงจะเป็นข่าวที่น่าเชื่อถือได้
อือฮึ
หรือโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อหรือว่าใช้ในการเขียนข่าวของ BBC เนี่ยเป็นยังไงเราต้องไปเรียนรู้ต้องทำทั้งหมดเลย ก็อย่างแบบของ
อือฮึ
BBC มันจะมีตัวเขียนข่าวที่พอเราพิมพ์ไปปุ๊บมันจะบอกเลยว่าเออเราเขียนไปแล้วนานเท่าไหร่แล้วก็
อ่าฮะ
ทำให้เราแบบเออสามารถรู้ได้เลยว่าสมมติเราอยากเขียนข่าว1 นาทีอย่างเงี้ยเราก็สามารถพิมพ์แล้ว
อ่า
มันจะมีโปรแกรมคำนวณให้ได้เลยด้วยค่ะ
เพราะว่าเกี่ยวเนื่องกับการออกอากาศด้วยช่วงเวลาที่เราสามารถใช้ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะยิ่งข่าวโทรทัศน์นี่สำคัญมากนี่ก็เลยเป็นแบบอีกจุดหนึ่งที่ได้เรียนรู้ด้วยว่าแบบเรื่องเวลามันสำคัญมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อันนี้คือ 2อาทิตย์แรกที่ได้ไปฝึกฝน่ก่อนใช่ไหมอีก 1อาทิตย์
ใช ใช่ค่ะใช่ อีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะเป็นโทรทัศน์นะคะก็คือจะได้ไปดูงานเนี้ยถ้าเทียบกัน2อาทิตย์เนี่ยอาทิตย์2อาทิตย์แรกจะได้ทำเยอะกว่าเพราะว่าระยะเวลามากกว่าแล้วคอร์สหนึ่งเรียนกันแค่5คนอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ทำหมดเลยตั้งแต่อ่านข่าวประกาศข่าวเขียนข่าวเป็นบรรณาธิการข่าวอัพข่าวขึ้นเว็บอ่านข่าววิทยุหรือว่าแบบเป็นโปรดิวเซอร์เงี้ยก็จะได้ผลัดหมดเลยแล้วก็จะมี
ครับ อือฮึ
commentator ซึ่งเป็นนักข่าว professional จาก BBC มาค่ะแต่ว่าส่วนที่ของโทรทัศน์เนี่ยเนื่องจากโทรทัศน์เขาค่อนข้างแบบยุ่งใช่ไหมคะเราก็อาจจะแบบได้ไปดูงานบ้างเช่นได้ไปนั่งประชุมข่าวกับเขาแต่ว่าอาจจะไม่ได้เสนอประเด็นข่าวอะไรมากมายหรือว่าไปดูเขาลงเสียงแต่ว่าเหมือนของจ้าเนี่ยไปวันนั้นเราโชคดีมากเพราะว่าเขากำ
อือฮึ อือฮึ ครับ อือฮึ ทำไมฮะ
ลังลงเสียงคลิปแบบน้ำท่วมที่พม่าตอนนั้นนะคะแล้ว
อ่าฮะ
มันปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบเสียงคนพม่าพูดใช่ไหมคะแล้วต้องมีลงเสียง voice over เป็นภาษาอังกฤษทับ
อือฮึ
แล้วเขาก็หันมาถามเราเล่นๆว่าอยากลองทำหรือเปล่าแล้วก็นึกว่าเขาให้ลองทำเฉยๆ
อย่าบอกนะว่า
ใช่ค่ะก็คือเขา
ได้ทำด้วย
ใช่เขาก็ให้โอกาสให้ทำด้วยก็คือได้ลงเสียงทับเป็นภาษาอังกฤษค่ะใช่แล้วก็ตัวนั้นน่ะได้ออกอากาศจริงๆด้วยใช่
อ่าฮะ ครับผม คือออกอากาศให้คนทั้งอังกฤษได้ฟังกัน
ให้คนใช่ใช่ค่ะ
ใครฟังอยู่ที่อื่นนอกจากอังกฤษในอินเทอร์เน็ตก็ได้ฟังด้วย
ก็ได้ฟังด้วยใช่ค่ะเรียกว่าเป็นแบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากก็เป็นเสียง20วิของเราที่ได้ออกอากาศกับ
อ่าฮะ เอาละเอาละเอาละ
BBC World News จริงๆค่ะ
เพราะว่า 20 วินาทีนั้นเนี่ยอยู่ในมือผมแล้วจ๊ะ
อื
เดี๋ยวเราก่อนที่จะเบรกในช่วงนี้นะครับผมมีภาพที่จ๊ะเขาได้ไปทำที่
ม
BBC ลอนดอนมาให้ดูด้วย
อืมค่ะ
เดี๋ยวเราเบรกกันพร้อมๆกับคลิปที่ว่านี้เลยครับ
At first we did not want to leave, but they said there would be a heavy rain coming in the next few days, so we decided to get the children out.
Can you do it once more and say just heavy rain?
Yeah. At first we did not want to leave.
Yeah, not a heavy rain. Heavy rain, okay.
Ah, yeah, alright, sure.
One second. Okay, recording.
At first we did not want to leave, but they said there would be heavy rain coming in the next few days, so we decided to get the children out. At first we did not want to leave, but they said there would be heavy rain coming in the next few days, so we decided to get the children out.
Is this okay? Do you want to
Yeah, that's very good.
Okay. <laughs>
Yeah, we're okay.
Yeah.
No problem.
All right.
But some had to be persuaded to leave their homes.
At first we did not want to leave, but they said there would be heavy rain coming in the next few days, so we decided to get the children out.
Is this okay?